คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกระถ่ายกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สอง นะครับ คู่ระหว่างอินเตอร์มิลานจากอิตาลีพบกับเอซีมิลานจากอิตาลี ดีกรีไม่แพ้กันนะครับ หลังจากที่นัดแรกอินเตอร์มิลานกำชัยไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ตุนไว้ก่อนแล้วครับ เตะกันที่สนามจูเซเป้ครับ เมอัสซานะครับ เวลาตีสองของค่ำคืนวันนี้ครับ มาดูความพร้อมของอินเตอร์มิลานกันครับ ต้องบอกว่าลูกทีมของซิโมเน่ อิซากิครับ เป็นฝ่ายตุนความได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยครับ หลังจากเลกแรกครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก่อนครับสองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ครับ ไม่มีอ๋อมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ เพียงแค่สองรายเท่านั้นคือมิลานสคริเนียนะครับ กับดันเบิร์ดครับ คาดว่านัดนี้ครับ จะมีการปรับจากเกมนัดล่าสุดครับ หลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับ เริ่มจากแนวรับครับที่จะกลับมาใช้งานทางด้านดาเมียน นะครับ แล้วก็อเลสซานโด บาสโตนีนะครับ แดนกลางก็จะกลับมาส่งนิโคโล บาเลล่า ฮาคาน ชันฮาโนกู นะครับ และปิดท้ายที่แดนหน้าครับ จะกลับมาส่งลาโตโร มาติเนส และเอดินเชโกที่บวกสกอร์กันเป็นท่วมท้นครับไปแล้วครับ ยี่สิบเก้า ประตูนะครับ มาดูทางด้านทีมเยือนครับ เอซีมิลานสถานการณ์นะครับ ตกเป็นรองค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวครับสำหรับลูกทีมของสเตฟานโน ปิโอรี่ครับ ด้วยการแพ้มาก่อนครับ ศูนย์ต่อสอง แถมช่วงสองนัดหลังสุดครับดันปาชัยทั้งหมดอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้เป็นรองแบบสุดตัวเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามครับเกมนี้น่าจะได้รับข่าวดีเพราะลาเด้ครูนิช กองกลางและราฟาเอลเลอานะครับ แนวรุกคนสำคัญน่าจะกลับมาฟิตเต็มถังพร้อมลงสนามช่วยทีมในวันนี้เช่นเดียวกันครับ กับโอลิเวเย่เชลูดิบิส ครับศูนย์หน้ามากประสบการณ์ในวัย สามสิบหก ปีที่นัดล่าสุดนั่งเป็นตัวสำรองจะกลับมายืนค้ำเดี่ยวคอยปั่นป่วนคู่แข่งอีกครั้งครับ มาดูทัศนะและไปที่ฟันธงกันด้วยนะครับ อาจจะบอกได้ว่าครับเป็นเกมมิลานดาร์บี้แมตช์วันนี้นะครับเวอร์ชันยุโรปที่น่าดูที่สุดครับรู้ผลล่วงหน้าได้เลยแล้วครับเนื่องจากทั้งผลงานและความมั่นใจในชั่วโมงนี้กลายเป็นอินเตอร์มิลานครับที่ทำได้ดีกว่าเยอะโคตรๆครับเริ่มจากเกมเล็กแรกครับที่เป็นฝ่ายตุนสกอร์มาก่อนแล้วนะครับสองประตูศูนย์ บวกกับผลงานตอนนี้ครับดันเข้าวินเหนือคู่แข่งมาเจ็ดนัดซ้อนครับ รวมทุกรายการอีกด้วยนะครับด้วย ด้วยเรียกได้ว่าแมตช์นี้ครับถือไพ่เหนือกว่าทุกใบครับ สวนทางกับสวนทางกับทางด้านเอซีมิลานครับคู่แข่งที่กลายเป็นว่ายิ่งเล่นยิ่งแพ้ยิ่งเล่นยิ่งไม่ค่อยดีขึ้นนะครับปาชัยมาสองนัดรวดเลยนะครับเสียไปสี่ลูกและยิงใครไม่ได้เลยครับซ้ำร้ายเกมนัดแรกตามหลังถึงสองเม็ดบอกได้เลยว่าคงต้องรอปาฏิหาริย์สถานเดียวหากจะพลิกนรกกลับมาเข้ารอบแล้วครับ งานนี้ครับ เซียนนอกระข่ายขอฟันธงไปที่ อินเตอร์มิลานชนะเอซีมิลานครับ วันนี้เซียนนอกระข่ายออกทีเด็ดกันไปแล้วครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้เซียนนอกระข่ายต้องขอลาไปก่อนดูบอลให้สนุกกันนะครับ สวัสดีครับ